มีหลากหลายเรื่องราวความภาคภูมิใจในรั้วม่วงทองแห่งนี้ ที่สายเลือดม่วงทองได้รับการหล่อหลอมสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้น จากจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู และด้วยหัวใจแห่งความจงรักภักดีของเราชาว BCC อย่างเปี่ยมล้น ผลผลิตที่ผ่านการเพาะบ่ม ขัดเกลา ทุ่มเท ด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ หล่อหลอมให้แข็งแกร่งด้วยอุปสรรคนานับประการ บัดนี้เราชาว BCC ได้ร่วมฝ่าฟันตลอดปีการศึกษา 2554 ได้สำฤทธิ์ผลเป็นที่ประจักษ์แล้ว ขอเราจงร่วมกันส่งความภาคภูมิใจนี้ ให้กับเลือดม่วงทองของน้องพี่ BCC ทุกคน ด้านวิชาการ นายพสินมนูรังสี รางวัลเหรียญทองการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ประจำปี 2554 ณ เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี สสวท นักเรียนรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2554 ระดับมัธยมศึกษา สถานศึกษาขนาดใหญ่ส่วนกลาง นายณัฐพงษ์ สงวนเกียรติชัย เป็นตัวแทนประเทศไทยสาขาชีววิทยา เข้าร่วมโครงการ ASEAN Science Camp 2011 ณ สาธารณรัฐเกาหลี มูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษา สอวน นายธนัท โกมลสิริภักดี ห้อง 416 รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันคณิตศาสตร์ระหว่างประเทศประเภทบุคคล 2011 สาธารณรัฐประชาชนจีน รางวัลเหรียญทองการแข่งขันความสามารถทางคณิตศาสตร์ ชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 9 โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย เด็กชายสุชาครี ชื่อลือชา ห้อง 27 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันคณิตศาสตร์ระหว่างประเทศ ณ ประเทศสิงคโปร์ IMC Union รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกเอเชีย ณ ประเทศเนปาล เด็กชายธนัท จิวาพรคุป ห้อง 17 รางวัลเหรียญเงินประเภทบุคคล และรางวัลเหรียญทองประเภททีม การแข่งขันคณิตศาสตร์โลกระดับประถมศึกษา ณ ประเทศอินเดีย โล่รางวัลเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติปีการศึกษา 2555 ด้านวิชาการ จากนายกรัฐมนตรีในวันเด็กแห่งชาติ ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เด็กชายศิวกร เฟื่องกวินสมบัติ ป 6/8 รางวัลเหรียญเงินประเภททีมและบุคคล การแข่งขันคณิตศาสตร์วิชาการระหว่างประเทศ International Mathematics Competition 2011 ณ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย รางวัลเหรียญเงินประเภทบุคคล การแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาติระหว่างประเทศ 2011 ณ ประเทศสิงคโปร์ เด็กชายสุวิจักร มงคลากร ป 6/8 รางวัลเหรียญเงินประเภททีม และเหรียญทองแดงประเภทบุคคล การแข่งขันคณิตศาสตร์โลก PMWC 2011 ณ เขตบริหารพิเศษฮ่องกง สาธารณรัฐประชาชนจีน รางวัลเหรียญทองประเภททีม และเหรียญเงินประเภทบุคคล การแข่งขันคณิตศาสตร์ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 9 ช่วงชั้นที่ 2 โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย ด้านกิจกรรม ประเภทว่ายน้ำ นายธนพัฒน์ สิริวิพาท ห้อง 51 นักกีฬาเยาวชนทีมชาติเข้าร่วมการแข่งขันว่ายน้ำรายการ CH Group Swimming Championships 2011 ณ ประเทศเวียดนาม เด็กชายพีรพาส จันจำรัด ห้อง 415 นักกีฬาเยาวชนทีมชาติเข้าร่วมการแข่งขันว่ายน้ำรายการ CH Group Swimming Championships 2011 ณ ประเทศเวียดนาม เด็กชายจารุพงษ์ เจริญลาภโสพล ห้อง 24 นักกีฬาเยาวชนทีมชาติเข้าร่วมการแข่งขันว่ายน้ำรายการ ASEAN Age Group Swimming Championships 2011 ณ ประเทศอินโดนีเซีย นักกีฬาเยาวชนทีมชาติเข้าร่วมการแข่งขันว่ายน้ำรายการ CH Group Swimming Championships 2011 ณ ประเทศเวียดนาม เด็กชายสุภกิจ ธนานุรัตน์ ห้อง 17 ทำลายสถิติประเทศไทย 2 รายการผีเสื้อ 50 เมตร ผีเสื้อ 100 เมตร ในการแข่งขันว่ายน้ำรายการ ASEAN Age Group Swimming Championships 2011 ณ ประเทศอินโดนีเซีย นักกีฬาเยาวชนทีมชาติเข้าร่วมการแข่งขันว่ายน้ำรายการ CH Group Swimming Championships 2011 ณ ประเทศเวียดนาม เด็กชายวัฒนนท์ ชาวสงวน ห้อง 22 ตัวแทนเยาวชนทีมชาติ ASEAN Age Group Swimming Championships 2011 ณ ประเทศอินโดนีเซีย ตัวแทนเยาวชนทีมชาติเข้าร่วมการแข่งขันว่ายน้ำรายการ CH Group Swimming Championships 2011 ณ ประเทศเวียดนาม ตัวแทนเยาวชนทีมชาติเข้าร่วมการแข่งขันว่ายน้ำรายการ Kedah Invitational Swimming Championships ณ ประเทศมาเลเซีย นายมารุเดช อนุชิตโอราน ห้อง 62 นักกีฬาเยาวชนทีมชาติเข้าร่วมการแข่งขันว่ายน้ำรายการ CH Group Swimming Championships 2011 ณ ประเทศเวียดนาม นักกีฬาเยาวชนทีมชาติเข้าร่วมการแข่งขันว่ายน้ำรายการ Kedah Invitational Swimming Championship ณ ประเทศมาเลเซีย ตัวแทนในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 อุตรดิตถ์เกม จังหวัดอุตรดิตถ์ ประเภทไอซ์ฮอกกี้ เด็กชายพานุรุตสุวชิรัตน์ป 4/10 รางวัลเหรียญทองจาก Speed Racing 9 ปี รางวัลเหรียญทองจาก Hockey Skating 9 ปี รางวัลเหรียญทองจาก Handling and Shooting 9 ปี รางวัลเหรียญทองจาก Hockey Goal Line 9-10 ปี รายการ Skate Asia 2011 จัดโดย Jackson Ultima Asia เป็นตัวแทนเยาวชนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี รายการ 2011 Mega Ice Hockey 5S ณ ประเทศฮ่องกง จัดโดย Mega Ice Hockey ประเภทสเก็ต เด็กชายกันชนกสว่างศรี ห้อง 25 รางวัลอันดับหนึ่ง รายการ Junior Men Classic Slalom จัดโดย 2011 นานนิง ASEAN International Skating Competition รางวัลอันดับหนึ่ง รายการ Junior Men Speed Slalom จัดโดย 2011 นานนิง ASEAN International Skating Competition ประเภทบาคูกันเอเชีย Exhibition Match เด็กชายพลสิทธิ์โสพลสิริป 5/2 รางวัลเหรียญทองเอเชียแชมเปี้ยน รายการบาคูกันเอเชีย Exhibition Match 2011 ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น จัดโดยบริษัทซีก้าทอยประเทศญี่ปุ่น จำกัด รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ รายการบาคูกันไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 2011 จัดโดยบริษัทคิดแอนด์คิดจำกัด ประเภทเทควันโด เด็กชายกฤตพัฒน์โลจินดารัตน์ป 6/7 รางวัลชนะเลิศรายการเกษตรศาสตร์ University Championship ครั้งที่ 3 จัดโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง รายการ The Square Taekwondo Championship 2011 ครั้งที่ 2 และรายการเทควันโดชิงแชมป์เยาวชนต้านภัยยาเสพติด จัดโดยสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทย รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง รายการเทควันโดสปอร์ตฮีโร่ชิงแชมป์ภาคกลางครั้งที่ 2 จัดโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย เด็กชายสุภโชติวิเชียรดิลกกุล ป 6/8 รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง รายการ The Best Taekwondo Thai Mudo Princess Cup ครั้งที่ 1 จัดโดยสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทย รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทพุมเซทีม ไม่เกิน 12 ปี สายภูมิ ดำ รายการพุมเซ Competition First Paradise Taekwondo จัดโดยสมาคมเทควันโดเกาหลีใต้และสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทย ประเภทประกอบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เด็กชายพยากร รักเวชปกรณ์ ห้อง 28 รางวัลออกแบบยอดเยี่ยม รายการการแข่งขันประกอบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครั้งที่ 10 จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประเภทเทนนิสโครงงาน นายปนนท์สุขสมปอง ห้อง 48 รางวัลชนะเลิศ จัดโดยศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมด รางวัล The Best Presentation โครงงาน Solution to Economics Problems Based on the New Sufficiency Economy Philosophy Project จัดโดย International Petroleum Technology Conference ประเภทเทนนิส นายธีรดล ต่อตระกูล ห้อง 415 รางวัลชนะเลิศประเภทชายเดี่ยว รายการ Indoor ITF Junior ประเทศอินเดีย จัดโดย India Tennis Association รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทชายเดี่ยว รายการ International Children Games ประเทศสกอตแลนด์ จัดโดย The Olympic Committee ประเภทเทเบิลเทนนิส นายชวันวิทย์ สุวรรณศรี ห้อง 48 รางวัลชนะเลิศ รายการ Table Tennis Open Tournament 2011 จัดโดยราชกรีฑาสโมสร ประเภทแข่งรถคาร์ท นายวรวงศ์โกมารกุล ณ นคร ห้อง 310 รางวัลชนะเลิศ รายการรถคาร์ทชิงแชมป์ประเทศไทย จัดโดยราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย ประเภทแข่งขันรถบังคับ เด็กชายกนกพิษ รัตนาสิริพิรม ป 6/2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 รายการทามิยาเอเชียคัพ 2011 ประเทศสิงคโปร์ จัดโดยบริษัททามิยาประเทศญี่ปุ่นจำกัด เด็กชายกสิดิต รัตนาสิริพิรม ห้อง 33 รางวัลชนะเลิศ รายการ รายคัพ 2011 รุ่น F1 ไมนาจัดโดยบริษัททามิยาประเทศญี่ปุ่นจำกัด ประเภทสนุกเกอร์ นายรุ่งกิจ ณ พระศาลา ห้อง 410 รางวัลชนะเลิศ รายการกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติอุบลราชธานีเกมส์ จัดโดยกรมพละศึกษาสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย รางวัลชนะเลิศ รายการกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 รอบคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่ง จันทบูรณ์เกม จัดโดยจังหวัดจันทบุรีสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย ประเภทแบดมินตัน เด็กชายกนกที สิทธิเลิศจันยา ป 3/4 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รายการ MMOA ธนบุรี Invitation 2011 จัดโดยสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เด็กชายชัยวิทย์ สิทธิเลิศจันยา ห้อง 33 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ประเภทชายคู่ รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี รายการ Air Force Badminton Junior Championships 2011 และรายการแข่งขันแบดมินตัน 80 ปี อินซีอีสานโอเพ่น 2011 จัดโดยสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายณภัทร วงศ์รจิต ห้อง 413 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 รายการ 80 ปีอินซีอีสานโอเพ่น 2011 จัดโดยสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายธนพัฒน์ ทัศนานุรัตน์ ห้อง 511 รางวัลชนะเลิศรายการคำปูทอง2โอเพ่น2จัดโดยชมรมแบดมินตันเทศบาลเมืองทุ่งสง รางวัลชนะเลิศรายการแบดมินตันแชมเปี้ยนชิพ 2011 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2554 ย้อนอดีต จัดโดยจังหวัดนครศรีธรรมราช ประเภทกอล์ฟ เด็กชายรัญชนะพงษ์อยู่ประยง ป 5/9 รางวัลชนะเลิศ รายการ TGA Cat Junior Golf Ranking 2010 จัดโดยสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยประจำภาคเหนือตอนล่าง รางวัลชนะเลิศ รายการ PTT Golf Junior Open Champion 2011 จัดโดยบริษัทปตท.จำกัด นายนิธิชัยภูมิถาวร ห้อง 59 รางวัลชนะเลิศ รายการการบินไทย ISF Junior Golf Championship 2011 จัดโดยสหพันธ์กีฬาสากล ประเภทดนตรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รายการประกวดดนตรีระดับประเทศ Hot Music Award ครั้งที่ 16 จัดโดยบริษัท GMM Grammy จำกัด และคลื่นวิทยุ Hot Wave 91.5 FM ได้แก่วง Johnny Bravo ประเภทบาสเกตบอล รุ่นอายุ 15 ปี รางวัลชนะเลิศบาสเกตบอลนักเรียนถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ Sponsor Thailand Championship 2011 จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และบริษัท General Production จำกัด รุ่นอายุ 16 ปี รางวัลชนะเลิศบาสเกตบอลเยาวชนชิงแชมป์รุ่นอายุ 16 ปี กรุงเทพมหานคร จัดโดยสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และกรุงเทพมหานคร รางวัลชนะเลิศกีฬานักเรียนชิงถ้วยผู้บัญชาการกองทัพอากาศ ประจำปีการศึกษา 2554 ที่โรงเรียนนายเรืออากาศ จัดโดยกองทัพอากาศ รุ่นอายุ 17-18 ปี รางวัลรองชนะเลิศบาสเกตบอลนักเรียนถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ Sponsor Thailand Championship 2011 จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และบริษัท General Production จำกัด รางวัลชนะเลิศกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ จัดโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย ประเภทฟุตบอล รุ่นอายุ 9 ปี รางวัลชนะเลิศฟุตบอลเยาวชน Family Soccer Pro ครั้งที่ 1 จัดโดยมูลนิธิความหวังกรุงเทพ รุ่นอายุ 12 ปี รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลกรมพละศึกษา 12 ปี ประจำปีการศึกษา 2554 รางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอล Prime Minister รุ่น 12 ปี กรุงเทพมหานคร รุ่นอายุ 14 ปี รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอล Prime Minister รุ่น 14 ปี รอบชิงแชมป์ระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพรีเมียร์คัพ 2011 ระดับประเทศ รุ่นอายุ 15-18 ปี รางวัลชนะเลิศแชมป์ฟุตบอล นักเรียนรุ่น 16 ปี กรมพละศึกษาประเภทก รางวัลชนะเลิศแชมป์ฟุตบอล มวกนนทบุรีคัพครั้งที่ 19 รุ่น 16 ปี รางวัลชนะเลิศแชมป์ฟุตบอลฉลอง 125 ปีอัสสัมชัญอินวิเทชั่นคัพ รางวัลชนะเลิศฟุตบอลปตทก๊าซธรรมชาติคัพครั้งที่ 13 รุ่น 17 ปี รางวัลชนะเลิศแชมป์ฟุตบอลไพรม์มินิสเตอร์คัพรุ่น 18 ปี กรุงเทพมหานคร รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพรีเมียร์คัพ 2011 รอบชิงแชมป์ระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพรีเมียร์คัพ 2011 รอบชิงแชมป์ระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รางวัลลำดับที่ 16 ฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพรีเมียร์คัพ 2011 รอบชิงแชมป์ระดับโลกที่ประเทศอังกฤษ